อยากได้เงินแต่ไม่กล้าขายของฟังคลิปนี้ครับ อย่างแรกครับ หลายคนไม่กล้าขายของครับ เพราะกลัวเพื่อนว่าคุณครับ ต่อให้เป็นช่วงโควิด ช่วงวิกฤตนะฮะยังไงคุณก็ต้องใช้เงินครับ คุณก็ต้องใช้เงินซื้อกับข้าว ใช้เงินซื้อของครับ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ขายของแล้วใครจะจ่ายสิ่งนั้นให้คุณล่ะครับ สาเหตุที่สองครับกลัวขายไม่ได้ครับ หลายคนไม่กล้าขายของเพราะกลัวล้มเหลวครับ ถ้าคุณไม่เริ่มอะฮะมันก็ไม่มีทางทำได้ครับ โลกนี้ฮะความสำเร็จนะฮะมันเกิดจากประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ฮะมันเกิดจากทำความล้มเหลวหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งเนี่ยจนเกิดเป็นบทเรียนจากสิ่งนั้นครับ ข้อที่สามนะฮะที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าขายของเลยนะฮะก็คือไม่กล้าคุยกับคนแปลกหน้าครับ ผมอยากจะบอกว่าเงินเนี่ยได้มาจากการคุยกับคนแปลกหน้าเสมอครับ การขายเนี่ยคือการทำให้คนแปลกหน้าเชื่อในตัวคุณ เชื่อในสินค้าคุณและจ่ายเงินให้คุณครับ เมื่อคุณไม่สามารถสื่อสารกับคนแปลกหน้า เมื่อคุณไม่สามารถเปลี่ยนให้คนแปลกหน้ามาเป็นเพื่อนคุณได้เนี่ย คุณก็จะไม่มีทางขายได้ครับ และเมื่อคุณขายไม่ได้ คุณก็จะไม่มีทางรวยครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถติดตามได้ที่ช่องได้ที่เพจอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ ทุกๆวันเราจะมีคลิปดีๆ แบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ